สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับซูเปอร์สปอร์ตไบค์สายพันธุ์อิตาลีที่หล่อ ดุดันและเต็มไปด้วย DNA จากสนามแข่ง กับ Ducati Panigale V2 หนึ่งในรถที่หลายคนบอกว่า ขี่สนุกกว่ารุ่นใหญ่แต่ยังคงความแรงแบบเต็มพิกัด ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ Ducati Panigale V2 คือรถซูเปอร์สปอร์ตพิกัดกลางจากค่ายดูคาติ ประเทศอิตาลีที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีและดีไซน์มาจากรุ่นพี่อย่าง Panigale V4 แต่ถูกปรับให้เหมาะกับการใช้งานจริงมากขึ้น ทั้งบนถนนและในสนามแข่งดีไซน์ภายนอกถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ ด้วยเส้นสาย fairing ที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ LED เต็มระบบพร้อม Daytime Running Light ที่ดูดุดันแบบรถแข่ง MotoGP ท้ายรถสั้นเชิดสไตล์สปอร์ตแท้ๆ และสวิงอาร์มแขนเดี่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของดูคาติทำให้ Panigale V2 ดูพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ในเรื่องของขุมพลัง Ducati Panigale V2 มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ Superquadro L-Twin 2 สูบขนาด 955 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 155 แรงม้าที่ 1750 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ 104 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Ducati Quickshift แบบขึ้นและลงโดยไม่ต้องกำคลัตช์ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ต่อเนื่องลื่นไหลและดุดันมากยิ่งขึ้น อัตราเร่งของ Panigale V2 จัดว่าแรงเหลือเฟือสำหรับการใช้งานบนถนน และเพียงพอสำหรับการลงสนามแบบจริงจัง ด้วยน้ำหนักตัวรถประมาณ 200 กิโลกรัม เมื่อรวมของเหลวแล้วการกระจายน้ำหนักทำได้ดีมากส่งผลให้ควบคุมง่ายกว่าที่หลายคนคิด แม้จะเป็นรถสปอร์ตเต็มตัวแต่ความรู้สึกในการขี่ไม่ได้โหดร้ายเกินไปสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ระดับกลางถึงสูง ด้านช่วงล่างดูกาติจัดเต็มด้วยโช้คหน้าแบบ upside down จากโชวะขนาด 43 มิลลิเมตรปรับเซตได้เต็มรูปแบบทั้ง preload rebound และ compression ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวจากซาชปรับได้เช่นกันทำงานร่วมกับสวิงอาร์มแขนเดียวอลูมิเนียม ระบบเบรกหน้าเป็นดิสคู่ขนาดใหญ่ พร้อมคาลิเปอร์ Brembo Monobloc M4.32 แบบ radial mount ให้พลังเบรกที่มั่นใจและเฉียบคม ส่วนเบรกหลังก็ให้การควบคุมที่แม่นยำตามสไตล์รถสปอร์ต ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ Panigale V2 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะยกเทคโนโลยีจากรุ่นใหญ่ลงมาใส่แบบไม่กัก ไม่ว่าจะเป็นระบบ Riding Mode ที่มีให้เลือกหลายโหมดเช่น Race Sport และ Street ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง ระบบควบคุมการลื่นไถล Ducati Traction Control ระบบควบคุมการยกล้อ Ducati Wheelie Control Engine Brake Control และ Cornering ABS ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ IMU แบบ 6 แกนทำให้การขี่ทั้งในโค้งและทางตรงปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT ขนาด 4.3 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วระดับเกียร์อุณหภูมิและการตั้งค่าระบบต่างๆ หน้าจอออกแบบมาให้อ่านง่าย แม้ในสภาพแสงจ้าและมีอินเทอร์เฟซที่ดูทันสมัยแบบรถแข่ง ในเรื่องของท่านั่งหลายคนอาจคิดว่ารถซูเปอร์สปอร์ตต้องขี่ลำบากแน่นอน แต่ Panigale V2 ถูกออกแบบให้มีความบาลานซ์ระหว่างความสปอร์ตและความสบาย แฮนด์จับโช้คที่ไม่ได้ต่ำจนเกินไป เบาะนั่งมีความหนาพอสมควร แม้จะยังเป็นสไตล์ก้มหมอบแต่ก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ หากไม่ต้องเจอรถติดหนักมากเกินไป เสียงเครื่องยนต์ของ L-Twin คือเอกลักษณ์ที่แฟนดูคาติหลงรัก เสียงคำรามที่หนักแน่นดุดันและมีจังหวะเฉพาะตัวเมื่อบิดคันเร่งขึ้นรอบสูงเสียงจากท่อไอเสียจะยิ่งเร้าใจ ใครที่ชอบอารมณ์รถยุโรปแท้ๆจะต้องตกหลุมรักแน่นอน มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือราคา Ducati Panigale V2 ในประเทศไทย ปัจจุบันราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการจะอยู่ที่ประมาณ 699,000 บาทสำหรับรุ่นมาตรฐาน ทั้งนี้ราคาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามโปรโมชั่น ช่วงเวลาและตัวแทนจำหน่ายใครที่สนใจควรสอบถามโชว์รูมดูคาติใกล้บ้านอีกครั้งเพื่อความชัดเจน เมื่อเทียบกับสมรรถนะดีไซน์และเทคโนโลยีที่ได้รับ Panigale V2 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่อยากขยับจากคลาส 600 cc ไปสู่รถที่แรงขึ้นแต่ยังไม่ถึงระดับ light bike เต็มตัว มันให้พลังที่มากพอจะสนุกในสนาม แต่ก็ยังควบคุมได้ง่ายกว่ารอเรือถอถุง 1000 cc หลายรุ่น คู่แข่งในตลาดของ Panigale V2 ก็มีหลายรุ่นในคลาสใกล้เคียงแต่สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างคือความเป็นอิตาลีแท้ๆ ทั้งดีไซน์อารมณ์และเอกลักษณ์เครื่องยนต์ L-Twin ที่ไม่มีใครเหมือนมันไม่ใช่แค่รถที่แรง แต่มันคือรถที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน สรุปแล้ว Ducati Panigale V2 คือซูเปอร์สปอร์ตที่ผสมผสานความสวยงาม เทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถสปอร์ตพรีเมียมที่ขี่สนุก มีระบบช่วยเหลือครบและมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นทุกครั้งที่จอด ไม่ว่าจะจอดคาเฟ่หรือจอดในสนามแข่ง ก็สะกดทุกสายตาได้เสมอ สำหรับใครที่กำลังมองหารถในฝันสักคัน และหลงใหลในดีไซน์แบบอิตาลี Panigale V2 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า